สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อีกดอกพระมหาไพรวัลย์โพสต์ตอกโยมสุวิทย์พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าอะไรวันที่ 6 พฤษภาคมจากกรณีพระมหาไพรวัลย์ได้โพสต์เฟซบุ๊กถูกกล่าวหาว่ารับเงินจากการบรรยายธรรมถึง 40,000 บาทต่อมาพบว่านายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพุทธอิสระโพสต์แซะพระมหาไพรวัลย์ถ้ารวยก็เอาเงินมาแจกผู้เดือดร้อนโควิดบ้างจากนั้นพระมหาไพรวัลย์โพสต์ตอบโต้ระบุอันหนึ่งในสมัยที่โยมสุวิทย์เป็นพระกล้าพูดด้วยคำสัตย์ไหมว่าไม่เคยรับปัจจัยเงินทองเลยแม้แต่แดงเดียวไม่ว่าจะเพื่อตัวเองหรือเพื่อคนอื่นจะเล่นลิ้นเล่นคำอาตมาไม่มีปัญหานะแต่ช่วยส่องกระจกดูตัวเองด้วยจะดีมาก #ขายขำเก่งนะเราซึ่งล่าสุดพระมหาไพรวัลย์ได้โพสต์เฟซบุ๊กอีกครั้งเป็นเทปรายการขณะที่นายสุวิทย์ทองประเสริฐไปออกรายการข่าวขณะยังเป็นพระให้สัมภาษณ์พิธีกรข่าวคนดังระบุว่าเป็นคนเขี่ยให้มีการออกมาเล่นบ่อยๆฉันเองเป็นคนโทรไปบอกลุงกำนันวันสุดท้ายที่ทหารจะออกมาฉันเองเป็นคนส่งสัญญาณโดยพระมหาไพรวัลย์เขียนระบุว่าถ้าอาตมาเป็นภิกษุสันดานกาแล้วพฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าอะไรฮะปลอเป็นพระเล่นกีฬาไม่ได้นะโยมสุวิทย์เป็นพระจะมาเขี่ยลูกไม่ได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ